ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ sesspla นะครับ และตัวที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้ ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะจากในเกม Blue Archive นั่นก็คือ น้องอาซึมะโทคินั่นเองนะฮะ ตัวกล่องนี้ก็ถือว่าดีไซน์ออกมาโอเคนะ ถึงจะไม่ได้สวยเหมือนของ guts ก็เถอะ ส่วนขนาดกล่องนี้ก็ถือว่าทำออกมาค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ด้านข้างกล่องก็จะมีท่า action pose ของน้องโทคิด้วยนะ ส่วนแผงเนี่ยน้องโทคิกล่องนี้นะฮะก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบหก แผงนะ แล้วก็ตัวแผงมันเนี่ยมันจะมีการทำสีมาให้แล้ว ในบางจุดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี อย่างตรงฮาโลของน้องเนี่ยมันก็ทำสีมาให้แล้ว หรืออย่างตรงกระโปรงข้างในเนี่ยก็ทำสีมาให้แล้วเหมือนกัน คือพอเปิดกล่องมาแล้วเจออย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบว่าใจฟูอยู่นะ เพราะเห็นว่ามันก็ใส่ใจเนาะ มันก็ยังอุตส่าห์ทำสีมาให้ด้วย เราก็ไม่ต้องมานั่งติดสติกเกอร์หรืออะไรเพิ่มเยอะขนาดนั้น แต่ว่าก็ยังมีสติกเกอร์มาให้ติดเพิ่มอยู่ดี <laughs> ก็จะเป็น decal น้ำแผ่นหนึ่งกับสติกเกอร์ใสอีกแผ่นหนึ่งนะฮะ งั้นเดี๋ยวขอตัวไปประกอบน้องโทคิสักครู่ เดี๋ยวกลับมาฮะ และนี่ก็คือหน้าตาตอนต่อดิบของน้องโทคินะ แบบไม่ติด decal ไม่ตัดเส้น ไม่ทำสี ไม่ทำอะไรทั้งนั้น ต่อเพียวๆเลยนะฮะ ก็ ดูใช้ได้นะสำหรับคนขี้เกียจทำสี แต่ว่าไม่ได้ฮะสำหรับผมแล้วน้องโทคิเนี่ยเป็นเม ผมหมายถึงเป็น นักเรียนคนพิเศษ เพราะงั้นเราจะแต่งเสริมเติมสวยให้น้องโทคิสักหน่อยนะฮะ และนี่ก็คือหน้าตาของน้องโทคิหลังจากที่ผมติด decal ครบทุกส่วนนะ decal ที่ติดไปจะเป็น decal น้ำนะฮะ เพราะว่า ส่วนตัวจะรู้สึกว่า decal น้ำเนี่ยเวลาติดไปแล้วมันจะ แนบไปกับผิวมากกว่าเวลาจับอะไรมันจะไม่รู้สึกสะดุดอ่ะ ก็เลยเลือกติด decal น้ำนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะมีการทำสีเพิ่มไปบางจุดนะ สีที่ใช้ก็จะมี gundam marker ของ Hobby Mio นะ จะเป็นสีขาวกับสี cyan แล้วก็ marker eraser ของ Hobby Mio เหมือนกัน ส่วนอีกแท่งหนึ่งสีดำจะเป็นของ Dispia นะฮะ ตรงที่ทำสีไปก็จะมีตรงหูฟังของน้องนะ คือตอนแรกอีก้อนตรงเนี้ยมันให้มาเป็นสีเหลืองสีเดียวกับผมเลยอ่ะ คือ ก็ทำสีลำบากอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเล็กนะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเพราะว่าเรามีอุปกรณ์นะฮะ ส่วนตรงอื่นที่ทำไปก็จะมีตรงมุมด้านล่างของกระเป๋านะ แต่ตรงปืนนี่จะทำเยอะหน่อยนะ เพราะว่ามันแยกสีมาให้ นิดนึงแหละ ก็ไม่ได้น่าเกลียด แต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับประทับใจเท่าไหร่สำหรับส่วนปืน ก็เลยจับมันทำสีเองซะเลย ส่วนเรื่องของการประกอบเนี่ย เอาจริงๆก็ ไม่ได้ยากนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เหมาะสำหรับมือใหม่ขนาดนั้นน่ะ เพราะว่า ตรงเนี้ยสำหรับผมนะ ตอนที่ผมต่อเนี่ย มันจะมีอยู่ชิ้นหนึ่งตรงลำตัวที่ดันไม่เข้าเลยต้องไปเหลาเดือยออกนิดนึงมันถึงจะประกอบกันเข้าอ่ะ แต่เรื่องที่อยากจะให้ระวังจริงๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของการประกอบให้ดูดีดูดีๆก่อนประกอบดีกว่า เพราะว่าพลาสติกของอันเนี้ยถ้าประกอบเข้าไปแล้วอ่ะมันมันโคตรแน่นเลยอ่ะ คือจะงัดเดี๋ยวแม่งก็หักอ่ะเข้าใจปะเพราะงั้นเวลาตอนจะตอนจะประกอบอ่ะก็ดูคู่มือดีๆก่อนยังไม่ต้องรีบนะ ใจเย็นๆค่อยๆประกอบไปก็ได้นะ ไม่ต้องไปโชว์เจ๋งโชว์เก๋าอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเอ้ยฉันต่อมาเยอะฉันมีประสบการณ์นี่ต่อผิดขึ้นมาจะน้ำตาร่วง เตือนแล้วนะ ส่วนอีกเรื่องที่อยากจะแนะนำคือเวลาตัดออกมาเนี่ย มันจะมีชิ้นตรงกระเป๋าของน้องอ่ะ คือไอ้ตรงนั้นอ่ะ อยากให้ตัดนิ่มๆหน่อย เพราะนี่ขนาดผมตัดออกมาแล้วปุ๊บ มันมันเป็นฝ้าว่ะ ก็เลยแบบเสียวๆเลยพอตัดออกมาชิ้นหนึ่งแล้วเห็นฝ้าก็แบบชิ้นอื่นก็เลยตัดนิ่มๆเลย เสียวหักน่าแต่มันก็ต่อไม่ยากหรอก ตัวนี้ผมก็ต่อไปแค่ประมาณสี่ชั่วโมงเอง แล้วก็ติด decal กับทำสีเพิ่มอีกนิดนึงก็ประมาณชั่วโมงนึง รวมแล้วก็ห้าชั่วโมง ส่วนของที่มีมาให้ในกล่องก็จะมีน้องโทคิหนึ่งตัว แล้วก็ฐานหนึ่งอัน หน้าสามแบบ มือเก้ากระเป๋าหนึ่ง ฐานสั้นหนึ่ง ปืนประจำตัวหนึ่งกระบอก ปืนพกหนึ่งกระบอก จอยสำรองตรงข้อมือกับข้อเท้าอีกอย่างละอัน แล้วก็ฐานเอาไว้ยึดตัวปืนอีกหนึ่งอัน ส่วนเรื่องสเกลเนี่ยผมก็เอามาเทียบให้ดูนะ ระหว่างสี่สาวสี่ค่าย จากซ้ายสุดจะเป็นคาโดพลาเมกุมินของคาโดคาวะ plamatea น้องโทคิของ Mac Factory สามสิบ เอ็ม พี โบจิ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นของโคโตบุคิยะเมกามิดีไวซ์บูเลตไนท์เอ็กโซซิสวีโดนะ จากรูปนะฮะก็จะเห็นว่าน้องโทคิเนี่ยสูงโดดกว่าชาวบ้านเลยนะแหมสมแล้วที่เป็นภรรยาเออเออเออผมหมายถึงเอ่อนักเรียนคนพิเศษนะอะไรนะ ไม่ฮาแล้วเหรอ อย่าเล่นมุกเดิมซ้ำในคลิปเดียวกันสิวะ ขอโทษได้ไหมล่ะ ก็จะเห็นว่าน้องโทคิเนี่ยสูงโดดกว่าชาวบ้านเลยนะ แล้วน้องโบจินี่คือตัวแค่ไหล่โทคิเอง ตัวนิดนึง งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูจุดขยับของน้องโทคิกันต่อเลยดีกว่านะฮะ
ในส่วนจุดขยับของน้องโทคิเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูทีละส่วนไปนะครับ ก็เริ่มจากที่หัว ก้ม เงย เอียงซ้าย เอียงขวา แขน ยกขึ้น เอาลง ตรงไหล่มันเหมือนจะมีกลไกในการโยกมาข้างหน้าได้นิดนึง แต่ก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ เพราะว่ามันติดดีไซน์นะ เห็นปะ เห็นไหม แล้วก็หมุน แขนก็เป็นแบบจังหวะเดียวนะ แต่พับได้เยอะอยู่ ชึบ นี่ กลายเป็นท่าเทพสกามเขียว <laughs> ตรงข้อมือก็หมุนได้เยอะเลย งอ หมุน ได้หมดนะฮะ แต่ว่าเวลาขยับก็ระวังตรงข้อมือนะ มันบาง เดี๋ยวหัก ทีนี้มุมก้มเงยลำตัวเนี่ย มันจริงๆมันก้มได้เยอะนะ แต่ว่าเนื่องจากที่ว่าน้องติดกระเป๋าไอ้เนี่ย มันก็เลยจะก้มได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ได้ประมาณนี้ เงยเนี่ย แทบไม่ได้เลย ติด ไม่ได้เลยดีกว่า เงยไม่ได้นะ ติด ติดดีไซน์ เอียงซ้าย เอียงขวา แล้วก็ตรงกระโปรงเนี่ย มันจะมีจุดขยับให้เหมือนกันเวลาที่น้อง action อะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่ติดดีไซน์ ติดจุดขยับอะไรขนาดนั้น ก็ยกขึ้นมาได้ กางออกนิดหน่อย ยกขึ้น ติดกระเป๋า อีกข้างก็ยกได้ มุมยกขา ปึ๊บ นี่ พับเข่า ได้ประมาณนี้ หมุนได้ ปึ๊บ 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 ข้อเท้าก็ขยับได้ นะฮะ ก็ประมาณนี้ อ๋อ แล้วก็มีตรงริบบิ้น ริบบิ้นนี่ก็ขยับได้ ประมาณนี้ ส่วนวิธีเปลี่ยนหน้าของน้องเนี่ย หลังจากที่ได้ลองเล่นดูนะ ผมขอแนะนำวิธีนี้ดีกว่า คือถอด ถอดผมหน้าม้าน้องออกมา จากนั้นให้เรา จากนั้นให้เราเนี่ยหาอะไรมาแงะข้างในนี้ดันออกมา ปึ๊บ มันจะถอดออกมาง่ายกว่านะ ไม่งั้นเดี๋ยวไปจับผิดท่าไอ้ตรงนี้หักเนี่ย ซวย หรือถ้าฮาโลหักเนี่ย ซวยเหมือนกัน เพราะงั้นก็แนะนำวิธีนี้ดีกว่า เพื่อความปลอดภัยในการเล่นโมเดลของคุณนะครับ แล้วก็เอาหน้าอีกอันนึงใส่เข้าไป แล้วก็เอาผมติดเข้าไป เสร็จแล้ววิธีเปลี่ยนหน้านะฮะ ส่วนวิธีถืออาวุธก็เสียบ เสียบเฉียงๆหน่อย แล้วก็ ดันลงไป ทีนี้ก็เอาดันนิ้วเนี่ย ให้เข้าโก่งไกปืน เสร็จแล้ว ไม่ยาก แล้วก็ในส่วนของตัวกระเป๋าเนี่ยถือว่าประทับใจมากเลยนะ เพราะว่ากระเป๋าน้องเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นดัมมี่ให้ มันเปิดได้นะเว้ย แล้วก็ตอนเปิดเนี่ย มันสามารถเก็บพวก part หน้า part มืออะไรอะเก็บได้หมดเลยอะ มันเก็บหมดนะเว้ย ไม่ใช่ไม่หมด แล้วก็ปิด จบ โคตรดี ส่วนวิธีติดฐานเนี่ยก็จะติดได้สองแบบนะ ก็คือเสียบเข้ารูข้างหลังตรงนี้ไปเลย หรือว่าถ้าเราจะเหน็บปืนไว้ข้างหลังเนี่ย เราต้องใช้ตัวนี้ช่วยนะ ก็คือเอาตัวเนี้ย ใส่เข้าไปตรงนี้ ให้มันได้ล็อกประมาณเนี้ย ล็อกมันอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ ดันเข้าไป ได้ละ แล้วก็เอาเสียบแทนรูเมื่อกี้ แล้วก็ ตรงนี้มันก็จะมีรูอยู่ ก็เอาฐานเสียบ ได้ละ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับจุดขยับ plamatea น้องโทคิกล่องนี้นะ
อ่ะโดยรวมแล้วตัว plamatea น้องโทคิกล่องนี้เนี่ยสำหรับผมแล้วนะ มันก็เป็นตัวที่ทำออกมาดี ถึงจะมีวุ่นวายตอนประกอบไปบ้างนิดหน่อย แต่ว่า ถ้า ค่อยๆต่อมันก็ไม่ได้มีปัญหาเลยหรอกนะ ส่วนเรื่องจุดขยับเนี่ย แน่นแข็งแรงดี ถึงมันจะไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาขนาดนั้นในเรื่องของจุดขยับ แต่ว่ามันแข็งแรงนะ ไม่ได้มีอะไรหลวมนะ เท่าที่ลองขยับเล่นดูแต่ว่าตอนเล่นเนี่ยอยากจะให้ระวังตรงฮาโลกับตรงปลอยผมนิดนึง เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงที่จะหัก มันก็ยังถือว่าทำออกมาได้อยู่ในมาตรฐานโมเดลในปี สองพันยี่สิบห้า ในแบบที่มันควรจะทำได้อะส่วนเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันสามร้อย ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะราคาเนี่ย ถ้าใครอยากจะได้ช่วงนี้นะ ก็หาซื้อยากหน่อย อาจจะแพงด้วย เพราะว่าของมันมาแล้วแล้วมันก็หมดไปแล้วนะ อาจจะต้องรอมันรีอีกทีนึงไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกัน ส่วนตัวนี้พอผมเห็นน้องมาปุ๊บผมรีบคว้าหมับเลยนะ ก็ได้มาราคาถูกหน่อย ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นิดๆ เกือบ หนึ่งพันแปดร้อย ถามว่าคุ้มไหมสำหรับผมหรอ ผมมองว่ามันคุ้มนะ เพราะว่าบางจุดมันก็ทำสีมาให้เลย ไม่ต้องมานั่งติดสติกเกอร์หรือ decal อะไร แล้วฐานมันก็มีมาให้ ลูกเล่นอะไรมันก็ โอเค มือก็มีให้มานั่งเก้าอัน หน้าอีกสาม แต่แอบหวังว่ามันจะมีหน้ามาให้เยอะกว่านี้ด้วยเถอะ แต่ว่าช่างมันเถอะ ส่วนคนที่สงสัยว่าอนาคตมันจะมี part อาร์ บี เอช ยู ของน้องมาให้เล่นด้วยไหม ก็คงขอตอบว่าอาจจะไม่มีนะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่มีลูกเล่นในการ ถอดเป็นชุด bodysuit เพื่อเอาไปเล่นกับตัว อาร์ บี เอช ยู อะแต่ถ้ามันจะออกจริงๆเนี่ยมันก็คงจะออกมาเป็นกล่องใหม่ไปเลยไม่ใช่ออกมาเป็น part เสริมอะแต่ถ้าใครอดใจไม่ไหวอยากจะเล่นก็ลองหา part ฮักเคบายบ็อกเซอร์มาเล่นก่อนก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าเล่นกันได้หรือเปล่านะเพราะผมก็ไม่กล้าซื้อเหมือนกันแพงชิบหาย แล้วทีนี้ถ้ามันมีตัวแรกมามันก็ต้องมีตัวที่สอง สาม สี่ ห้าตามมาอีกในซีรีส์ Blue Archive นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำตัวอะไรต่อเพราะว่าตอนแรกที่เห็นประกาศออกมาก็นึกว่าจะทำตัวอย่างชิโรโกะมาก่อนถูกป่ะเพราะว่าชิโรโกะก็เป็นไอคอนเกม Blue Archive เหมือนกันแต่ตัวแรกที่มาดันเป็นโทคิว่ะก็งงๆอยู่เหมือนกันแต่ก็ช่างมันเถอะเมียอย่าเล่นมุกเดิมเป็นครั้งที่สามแล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่นี่ไม่ควรก็นั่นแหละผมก็ไม่รู้ว่ามันจะทำตัวอะไรมาต่อเหมือนกันอาจจะออก ซี แอนด์ ซี มาให้ครบตี้เลยก็ได้หรือไม่ก็อาจจะข้ามไปทำแก๊งอื่นที่เคยออกในอนิเมะอย่างอาบิดอสตลกหกแปดกรรมการวินัยอะไรอย่างนี้หรืออาจจะเป็นฮิฟูมิวะไม่สิไม่ใช่ฮิฟูมิท่านเฟลส์ก็นั่นแหละไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากเนี้ยมันจะทำตัวอะไรต่อก็ได้แค่รอประกาศนะฮะส่วนคนที่ถ้ามันจะทำออกมาแล้วผมซื้อแน่ๆเลยนะฮะก็จะมีมิกะวากาโมะแล้วก็อิโอริแซบๆจริงๆก็มีคนอื่นอีกแหละแต่เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปเพราะงั้นขอยกไว้แค่นี้ละกันแล้วก็ตอนนี้เรามีแพลตฟอร์มใหม่มาให้ติดตามแล้วนะฮะจะเป็น Shopee กับ TikTok นะก็ไปติดตามกันได้สำหรับคอนเทนต์ในคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะงั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again.